สวัสดีค่ะ อาจารย์โบไพ่ทวาทศนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ เช่นเคยเป็นประจำทุกครั้งนะคะสำหรับคลิปที่อาจารย์จะดูให้ อาจารย์จะดูให้ทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะคะ อันได้แก่การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภนะคะ แล้วก็สุดท้าย signature ของอาจารย์โบไพ่ทวาทศ คือเปิดในเรื่องของวิบากกรรมนะคะ ที่ชาวราศีนั้นๆ จะได้ประสบพบเจอในแต่ละเดือน รวมถึงบอกในเรื่องของหนทางการแก้ไข การแก้กรรม การผ่อนถ่ายวิบากกรรมออกไปนะคะ พลิกร้ายกลายดี ตามแบบฉบับของอาจารย์โบไพ่ทวาทศปู่ฤาษีนารอดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไพ่ที่อาจารย์ใช้ อาจารย์จะใช้ไพ่ทั้งหมดสองสำรับด้วยกันนะคะ จะมีไพ่เทพแล้วก็อีกอันหนึ่งเจาะลึกลงไปด้วยไพ่ครูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับไพ่เทพซึ่งเป็นภาพรวมของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมนี้ ไพ่ที่ได้ ได้แก่เป็นไพ่ Anger ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองสักหน่อยนะคะ เป็นอุปสรรคนะคะกับการทำงานแล้วก็การดำเนินชีวิต รวมถึงในเรื่องของอุปสรรคต่างๆ ที่อาจจะประเดประดังกันเข้ามานะคะ ก็อยากให้ราศีเมษเนี่ยมีสติแล้วก็มีสมาธิมากๆนะคะ ในการทำสิ่งต่างๆนะคะ อาจารย์ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับการเปิดดวงในแบบนี้เราเรียกกันว่าการเปิดดวงแบบ general หรือว่าการเปิดแบบภาพรวม ดังนั้นมันอาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างแล้วก็เฉียดไปบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์อยากให้ทุกท่านเนี่ยรับฟังเอาไว้เป็นไกด์ไลน์ชีวิต เพื่อใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยอย่างที่ไพ่ขึ้นมานะคะ ซึ่งหมายถึงในเรื่องของอุปสรรคแรงกดดันต่างๆ รวมถึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะเป็นความอึดอัดใจความลำบากใจมวลรวมต่างๆ พลังงานลบต่างๆ ที่จะประเดประดังเข้ามาสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ที่ชาวราศีเมษจะต้องประสบพบเจอ อาจารย์ก็อยากให้ชาวราศีเมษเนี่ยมีสติมากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการเจาะลงไปค่ะว่าจำเป็นจะต้องใช้สติมากน้อยแค่ไหนในการดำเนินชีวิตในเดือนกรกฎาคมนี้ การงานนะอาจารย์ให้ทั้งหมดสามใบค่ะ การงานของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ ไพ่ที่ได้นะคะมีไพ่สี่ดาบ ไพ่ห้าเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ Justice ค่ะสำหรับการงานของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยจะมีความอึดอัดใจแล้วก็ความลำบากใจสักหน่อยนะคะ ท่านที่ทำมาค้าขาย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบมีหน้าร้านหรือธุรกิจออนไลน์ในช่วงนี้อาจจะซบเซาสักหน่อย ในเรื่องของคนที่ทำงานบริษัทอาจจะต้องพึ่งพาความร่วมมือของทีมงาน เราไม่สามารถที่จะโซโล่ได้แล้วนะคะ ชาวราศีเมษเดือนนี้จะต้องยอมอ่อนลงมาหน่อย เพื่อที่จะงอนง้อขอความช่วยเหลือจากคนรอบๆข้าง คนที่ค้าขายก็เช่นกันค่ะ อาจจะต้องยอมในเรื่องของได้กำไรน้อยหน่อย แต่ว่ายังขายออกไปได้บ้าง เพื่อไม่ให้การเงินเนี่ยฝืดเคืองมากนัก การงานของชาวราศีเมษนะคะ มีไพ่ Justice ขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงราชการหรือว่าเป็นพนักงานประจำ จะต้องมีการแสดงออกถึง performance อย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าไพ่ Justice เนี่ยเป็นไพ่เราเรียกกันว่าตามเนื้อผ้า ดังนั้นคนที่ประเมินงานประเมินผลงานหัวหน้างานของเรานะคะ ก็จะดูที่ผลงานเป็นหลัก แล้วก็ประเมินงานตามเนื้อผ้าซึ่งมันอาจจะทำให้ชาวราศีเมษมีความกดดันในการที่จะดำเนินการต่างๆ หรือว่าการตัดสินใจต่างๆ ต้องใช้สติแล้วก็ใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจและการลงมือทำนะคะ การอ่านสถานการณ์อย่างแม่นยำแล้วก็ลงมือทำแบบเด็ดขาด อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีเมษจำเป็นต้องมีในการทำงานสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ให้สามใบนะคะ การเงินของชาวราศีเมษนะคะ มีไพ่สามถ้วย มีไพ่เก้าดาบ แล้วก็ไพ่เดอะมูนค่ะไพ่พระจันทร์ สำหรับการเงินนะคะ อาจารย์ทำนายว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ราศีเมษมีการชักเข้าชักออกเนาะในเรื่องของรายได้กับรายจ่ายที่มันประเดประดังเข้ามาอย่างที่อาจารย์บอก มีเกณฑ์ว่าจะได้ในเรื่องของเงินปันผลสำหรับท่านที่ลงทุนเล่นหุ้น หรือว่ามีการเป็นหุ้นส่วนนะคะกับกิจการต่างๆมีโอกาสว่าจะได้รับเงินปันผลอย่างยุติธรรม สมน้ำสมเนื้อกับที่ลงทุนไป เรียกได้ว่ามีกำไรพอสมควรนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาก พอได้มาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการจ่ายออกไป จ่ายออกไปเนี่ยทั้งในเรื่องของเป็นค่าใช้จ่ายในองค์กร เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว เอาไปใช้หนี้ ไปรักษาพยาบาลตัวเองด้วย เพราะว่ามีไพ่เป็นไพ่เก้าดาบกับไพ่เดอะมูนขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยชาวราศีเมษอาจจะมีสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงนัก ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากการทำงานหนัก การพักผ่อนน้อย การใช้ชีวิตแบบไม่ไม่ถูกเวลา ทานอาหารไม่เป็นเวลา อาการที่จะปรากฏขึ้นมาเนี่ยจะมีทั้งโรคกระเพาะนะคะ กรดไหลย้อน แล้วก็ไมเกรน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะต้องใช้เงินเก็บ หรือว่าเงินที่ได้มารายได้ที่คุณได้มาเนี่ยก็จะต้องหมดไปกับการรักษาเนื้อรักษาตัวนี่แหละค่ะ ก็อยากให้ชาวราศีเมษดูแลสุขภาพให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษบ้าง ปกติแล้วความรักนะคะ อาจารย์จะดูให้ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน จะมีในกลุ่มของคนที่เป็นคนโสด คนที่เป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็คนที่เป็นครอบครัว สำหรับคนที่ยังอยู่ในระหว่างช่วงของการคุยคุยดูดูยังไม่ได้มีการตกลงกันนะคะ อันนี้อาจารย์ขอให้ฟังคำทำนายของกลุ่มคนโสด เพราะว่าเราถือว่ายังไม่ได้มีคู่ยังไม่ได้มีการพูดจาตกลงเป็นแฟนกับใคร เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคนโสดเดือนกรกฎาคมชาวราศีเมษความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สามใบ สำหรับไพ่ที่ได้นะคะ มีไพ่เด็กดาบ ไพ่ราชินีพระจันทร์ แล้วก็ไพ่ สี่ถ้วยค่ะ สำหรับคนโสดเดือนนี้ยังคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้ถูกตาต้องใจคุณนักนะคะ แล้วก็คุณออกจะค่อนไปในทางของความเบื่อหน่ายความรักด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเข็ด อาจจะเป็นเพราะว่าหลาบจำยังเข็ดกับความรักครั้งก่อนอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยยังมีความเป็นเด็ก อาจจะเราอาจจะรู้สึกว่าเออเขายังเป็นเด็กมาก อาจจะยังไม่เหมาะที่จะมาดูแลเราต่อไปในภายภาคหน้า ถ้าให้คุยเล่นๆคบเล่นๆพอแก้เหงาคุยให้สนุก อันนั้นได้ แต่ถ้าจะรับเข้ามาเป็นคู่ครองเลยเนี่ยอาจจะต้องยังก่อน รวมถึงมีไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ ว่าคนที่เข้ามาหาคนโสดชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยให้ตรวจเช็คตรวจสอบให้ดีนะคะ เพราะว่ามีไพ่ราชินีพระจันทร์ซึ่งเป็นไพ่รักซ้อนเกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเราซ้อนเขาหรือเขาซ้อนเรา ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะว่าเขาคุยกับอีกหลายๆคนนอกเหนือจากคุณ หรืออาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วด้วยซ้ำนะคะ ก็อาจารย์ก็อยากให้คุณเนี่ยเช็คให้ดีๆก่อน อาจจะต้องชะลอในเรื่องของการตกลงคบหาดูใจกันไปก่อนให้เป็นลักษณะของการพูดคุยศึกษากันและกันกันไปก่อนเรื่อยๆนะคะอ่ะมาดูกันบ้างในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความสัมพันธ์จะมีแนวโน้มในเรื่องของการพัฒนาไหมหรือว่าจะมีปัญหาอะไรในการเป็นแฟนกัน อาจารย์ให้สามใบเช่นกันค่ะสำหรับไพ่ที่ได้นะคะ มีไพ่ราชินีเหรียญนะคะ มีไพ่อัศวินไม้เท้า แล้วก็เช่นเดิมเลยค่ะไพ่เก้าดาบสำหรับชาวราศีเมษเดือนกรกฎาคมนี้นะคะคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยจะมีเวลาให้กันน้อยลง เพราะว่าต่างฝ่ายต่างจะทำงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่มุ่งในเรื่องของแสวงหาความก้าวหน้าในการทำงาน ยังรู้สึกท้าทายอยู่ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในขั้นที่ยังปรองดองกันได้อยู่ จะมีขัดแย้งก็คือเวลาที่มีให้กันน้อยลงนะคะ อาจจะมีเป็นบางฝ่ายเนี่ยที่ทำให้รู้สึกว่าห่างเหินกันเกินไป แล้วก็อาจจะลืมดูแลในเรื่องของใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งในเรื่องของการคิดมากวิตกกังวลนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการระแวงหึงหวงด้วยนะคะ ดังนั้นอาจารย์คิดว่าในส่วนของชาวราศีเมษที่เป็นแฟนกันอยู่ในตอนนี้ก็ขอให้ดูแลรักษาใจกันให้ดีๆนะคะ มีในเรื่องของการพูดจา ด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัยใช้ถ้อยคำอ่อนหวาน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันให้ดี ถึงแม้ว่าจะต้องอยู่ห่างกันตัวห่างกัน แต่ว่าใจเราใกล้กันก็จะช่วยทำให้ปัญหานี้ก้าวข้ามผ่านไปได้ค่ะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ มาดูกันบ้างคนที่มีครอบครัวจะเป็นอย่างไร จะมีอุปสรรคอะไรไหม หรือว่าถ้าอยากจะคาดหวังในเรื่องของสมาชิกใหม่ จะมีโอกาสหรือเปล่านะคะ อาจารย์ให้สามใบ มีไพ่สิบไม้เท้าขึ้นค่ะ ไพ่เด็กดาบนะคะ และสุดท้ายเป็นไพ่เจ็ดเหรียญค่ะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เป็นสามีภรรยา อาจารย์คิดว่าในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงของการทำมาหากินนะคะ เพราะว่ามีไพ่เป็นในลักษณะของการทำมาหากินเกิดขึ้นเยอะมากเลย ทำงานหนักพูดง่ายๆนะคะ ทำงานกันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลย โดยเฉพาะคนที่เพิ่งมีบุตรด้วยกัน หรือสำหรับคนที่ยังไม่มีบุตรแต่ว่ามองในแง่ของวางแผนที่จะมีนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยยังยากอยู่สักหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีเองโดยธรรมชาติหรือการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าช่วย ก็ยังยากอยู่ อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับเดือนนี้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเงินทอง ครอบครัวเนี่ยอาจจะต้องเก็บหอมรอมริบ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะมีใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่แบกภาระเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ในตอนนี้เนี่ยก็คือรู้สึกว่าเหนื่อยยากลำบากเหลือเกินนะคะ มีความท้อแท้แล้วก็มีความอ่อนแอทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะคะ เอ่อ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะมีอุบัติเหตุจากการยกของ ยกของหนัก แล้วก็อาจจะทำให้กระดูกสันหลังประสบอุบัติเหตุเคล็ดขัดยอกได้นะคะ หรือถ้าเป็นแบบรุนแรงก็คือจะเป็นในลักษณะของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอักเสบเลย ก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลคู่ครองของคุณด้วย สำหรับท่านที่มีลูกนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยลูกอาจจะดื้อออกสักหน่อยนะคะ อาจจะพูดยากหน่อย เพราะว่าเราสามีภรรยาเนี่ยตั้งอกตั้งใจทำมาหากิน แล้วก็เก็บหอมรอมริบกันนะคะ เลยทำให้อาจจะมีเวลาให้กับลูกน้อยลงนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่ชาวราศีเมษเนี่ยกลับมาหันมาใส่ใจบุตรหลานของท่านด้วย แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ อะไรที่เคยทำก็ทำให้เขาอย่างสม่ำเสมอ เช่นก่อนนอนอ่ะอาจจะอ่านหนังสืออ่านนิทานให้ฟังเล่านิทานให้ฟังสักเรื่อง ถ้าเคยทำก็ขอให้ทำให้ตลอดนะคะ อย่าอย่าขาดหายไปนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าน้องเนี่ยจะรู้สึกว้าเหว่ในจิตใจ แล้วก็จะมีปฏิกิริยาต่อต้าน เช่นอาจจะงอแงมากเป็นพิเศษ หรือว่าอาจจะพูดอะไรแล้วไม่ฟังนะคะ ซึ่งเป็นการเรียกร้องความสนใจตามประสาของเด็กเป็นวัยธรรมชาติของเขานะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นชาวราศีเมษเนี่ยก็นอกจากเหนื่อยในเรื่องของการงานแล้วเนี่ยเอ่ออาจจะต้องแบบมาเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกด้วยอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ขอให้อดทนไว้สำหรับเดือนนี้ก็ขอให้จับมือกันแน่นๆ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปด้วยกันค่ะ มาดูกันต่อนะคะในเรื่องของการงานการเงินความรักไปแล้วนะคะอ่ามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง โชคลาภของชาวราศีเมษเดือนกรกฎาคมนี้จะมีไหม ถ้ามีอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ให้ไพ่ขึ้นมา อาจารย์ให้สามใบค่ะ โชคลาภนะคะ ไพ่ที่ได้ไพ่ค่อนข้างดีนะคะ มีไพ่ราชาเหรียญเกิดขึ้นมาเลย ไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะ แล้วก็มีไพ่ ราชินีถ้วย สำหรับชาวราศีเมษนะคะ โชคลาภประจำเดือนกรกฎาคม อาจารย์ได้ไพ่เป็นไพ่พระราชาเหรียญ ราชินีพระจันทร์ค่ะ แล้วก็ราชินีถ้วยค่ะ สำหรับโชคลาภเรียกได้ว่ามีเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะมาในลักษณะของเงินทองข้าวของของฝากที่ถูกใจ หรือจะเป็นโอกาสดีๆนะคะ ในการทำมาหากินเปิดช่องทางต่างๆ แต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะนี้เนี่ย อาจารย์ทำนายว่าจะมาในลักษณะของเงินก้อนจะเป็นส่วนใหญ่ พอมีโชคลาภอยู่บ้างนะคะ จากเพศตรงข้าม อ่า หรือว่าจากเด็กนะคะ ในการที่จะไหว้ขอพรเพื่อให้มีโชคลาภที่ดีนะ ไปบนนะคะ เป็นเพศหญิง เช่น เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ หรือว่าพระแม่อุมา พระแม่ลักษมี จะทำให้โชคลาภนั้นเนี่ยหลั่งไหลมาหาคุณ เป็นการเปิดดวงเปิดทางให้กับโชคลาภได้ง่ายมากขึ้น เรียกได้ว่ายังมีเรื่องที่ดีอยู่บ้างนะคะ ชาวราศีเมษฟังแล้วจะได้ไม่เครียด ถ้าใกล้วันที่ สิบหก แล้ว ชาวราศีเมษประสงค์ที่จะซื้อเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้ซื้อกับเพศหญิง หรือว่าเพศตรงข้าม ถ้าเป็นผู้ชายก็ซื้อกับผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ซื้อกับผู้ชายที่เป็นชายสูงอายุ เกิดว่าเป็นผู้ชายนะคะ ก็ขอให้ซื้อกับผู้หญิงที่เป็นวัยกลางคนไปแล้ว ก็มีโอกาสว่าจะได้ในเรื่องของโชคลาภ หรือบางท่านอาจจะซื้อกับเด็กก็จะช่วยให้เป็นการเปิดดวงให้กับโชคลาภได้มากขึ้น แล้วก็โชคลาภของคุณจะอยู่ที่เด็กนะคะ กับผู้หญิงอาจจะซื้อเป็นเอ่ออายุของลูกก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตัวอายุของหลาน หรือว่าถ้ามีลูกหลานไปด้วยนะขณะนั้นก็ให้ช่วยเลือกช่วยซื้อให้ ให้เด็กหยิบให้ มาดูกันค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นที่ทุกคนเฝ้ารอคอยนะคะ จะเป็นในเรื่องของการเปิดวิบากกรรมของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคม ซึ่งวิบากกรรมนี้เนี่ยอาจจะเป็นวิบากกรรมที่เป็นวิบากกรรมจร คือมาแค่เฉพาะเดือน หรือบางอันเนี่ยอาจจะคงอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าวิบากกรรมเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามา ดังนั้นเนี่ยมันก็จะสืบเนื่องกันมา อันนี้ที่อาจารย์จะดูให้เนี่ยจะเป็นในลักษณะของบุญกุศลที่พึงสร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรกราบไหว้บูชา อาจจะเดินทางไปไหว้สักการะ หรือว่าการนำมาไว้ประดับประจำตัว เพื่อบูชาไว้เพื่อเสริมดวงชะตา แล้วก็ช่วยในเรื่องของการผ่อนถ่ายวิบากกรรมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้อาจารย์ขอหยิบให้ที่ห้าใบนะคะ ซึ่งเป็นเลขครูบาอาจารย์นะคะ จะทำให้ชีวิตของเรารุ่งเรืองขึ้นนะคะ ขอให้ไพ่ขึ้นด้วยสำหรับชาวราศีเมษค่ะ วิบากกรรมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคม ไพ่ที่ได้จะมีไพ่เจ็ดถ้วย มีไพ่แปดถ้วย แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่สิบถ้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่เด็ดดาบ ก็เป็นไพ่ ซ้ำๆนะคะใบเดิมๆอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะภาพรวมของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นไพ่ Anger นะคะเป็นกอทาโร่บอกมาแล้วว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกซะเป็นส่วนใหญ่เลยชาวราศีเมษต้องตั้งสติให้ดีนะคะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นไพ่ถ้วยซะเยอะเลยห้าใบมีไพ่ถ้วยนะคะซึ่งเป็นไพ่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยไปซะละสามใบวิบากกรรมของชาวราศีเมษเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความไม่สบายกายความไม่สบายใจอันเนื่องมาจากการหาทรัพย์เท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอเพราะว่าเหมือนมีคนมาช่วยแบ่งช่วยใช้ จึงทำให้ชาวราศีเมษรู้สึกว่าต้องหามาเติมอยู่ตลอดเวลาหาได้เท่าไหร่ทำไมยังไม่มีความสุขสักที ราศีเมษบางคนรวยล้นฟ้าเลยนะคะ มีเงินเยอะมากแต่ยังหาความสุขทางใจไม่ได้ รู้สึกว่ามันยังไม่พอยังจะต้องหามาเพิ่มอีก หรือหามาแล้วเนี่ยอ้าวทำไมมาใช้ของฉันล่ะฉันต้องไปหามาเพิ่มอีกแล้ว นะคะจะเป็นความเหนื่อยกายเหนื่อยใจอันไม่มีที่สิ้นสุดของชาวราศีเมษโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะที่ชาวราศีเมษเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นเสาหลักของครอบครัวมากๆแล้วก็จะต้องหาเงินมาเติมในท้องพระคลังของเราเนี่ยให้มันเต็มอยู่เสมอนะคะซึ่งตรงนั้นแหละจุดตรงนั้นแหละที่จะเป็นกรรมของตัวคุณที่จะทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจทุกข์กายลำบากกายใจรวมถึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพด้วยสำหรับสิ่งที่คุณจะสามารถแก้ไขได้อย่างแรกเลยนะคะจะเป็นในเรื่องของการทำบุญกับเด็กทำบุญในที่นี้หมายถึงเป็นลักษณะของการทำให้เด็กมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เด็กอย่างเดียวนะแต่หมายถึงเป็น วัยรุ่นก็ได้นะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไปทำบุญให้กับเป็นบ้านกึ่งวิถีหรือว่าจะเป็นบ้านเด็กกำพร้าหรือว่าเป็นการอุปการะเด็กให้เป็นทุนการศึกษาเด็กเป็นแบบนี้ก็ได้ทำอย่างไรก็ได้ค่ะให้คนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอ่าจะเป็นการบริจาคข้าวของเครื่องใช้ต่างๆได้หมดเลยนะคะอันนี้เนี่ยจะเสริมมากเลยในเรื่องของเงินเก็บจะทำให้ท้องพระคลังของคุณเนี่ยได้รับการเติมเต็มอยู่เสมอแล้วก็จะมีโชคลาภเข้ามาเวียนเข้ามาหาอยู่บ่อยๆพอเข้ามาแล้วเนี่ยเงินเข้ามือซ้ายก็จะหยุดอยู่กับคุณจะไม่ไหลออกไปที่มือขวาอันนี้จะช่วยได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากความหมองเศร้านะคะจะเป็นในเรื่องของการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ชาวราศีเมษหลุดพ้นจากความหมองเศร้าในจิตใจได้จะเป็นในเรื่องของการ นั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรมใครสะดวกไปที่วัดเนี่ยก็สามารถไปได้เลยค่ะหรือถ้าใครไม่สะดวกนะคะก็สามารถที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิวันละห้านาทีอยู่ที่บ้านก็ได้อันนี้ส่งที่จะได้จากการทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิวันละห้านาทีรวมถึงช่วยเหลือในเรื่องของ คนเด็กให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้มีชีวิตที่สดใสขึ้น อานิสงส์ที่จะส่งผลถึงคุณโดยตรงเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการหลุดพ้นทางจิตใจนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยปล่อยวางมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดละเลิกในเรื่องของการยึดติดด้านอารมณ์ลง ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขสงบทางใจนะคะ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีสติในการใช้ชีวิตปฏิบัติตามที่อาจารย์บอกนะคะ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขสงบทางใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ บางคนดูเทปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าอันนี้เป็นภาพรวมเกินไป ถ้าเกิดว่าท่านสนใจอยากที่จะดูเป็นเฉพาะเจาะลึกลงไปเลยว่าเอาเป็นดวงของฉันเลยนะ ก็จะต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ละค่ะ ก็ติดต่อมาตามด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ทักเข้ามาจองคิวดูดวงกับอาจารย์โบไพ่ทวาทศปู่ฤาษีนารอดนะคะ มานั่งตรงหน้านี้แล้วเรามาเปิดไพ่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการเปิดดวงชะตาเปิดแผนที่ชีวิต แล้วก็เปิดไพ่เพื่อเจาะลึกคำถามในทุกๆด้านที่คุณอยากรู้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ